นี่ยายตองทำอะไรระวังหน่อยสิถ้าเกิดเสื้อฉันเลอะขึ้นมาจะทำยังไงฮะรับผิดชอบหน่อยไหม
นี่ตอง แกอย่าทำเป็นตัวเป็นน่าสงสารหน่อยเลยแกรีบลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
แค่ฉันเห็นหน้าแกน่ะฉันก็อยากจะอ้วกละแหมก็แค่ผลักนิดหน่อยแค่นี้ทำเป็นล้มไปได้
ปอง เป็นอะไรมากไหมอ่ะค่อยๆลุกนะ โอ้ย นี่น้าทำอะไรเมียผมเนี่ย
ก็เมียแกมันทำเสื้อฉันเลยไงฉันก็เลยผลักมันอ่ะแต่ว่าฉันอ่ะผลักนิดเดียวเองนะมันแกล้งลงไปซะงั้นอ่ะแหมทำตัวสำออยไปได้
ในนั้นต้องพูดอีกทีสิว่าเมียผมแกล้งล้มอ่ะ
ไอ้น็อตแกทำบ้าอะไรของแกนะฮะพี่นิดพี่มาช่วยเลยนะ
นี่น็อตแกทำแบบนี้กับน้าแกทำไม
แม่ครับเมียผมท้องอยู่นะครับแต่น้าเขายังแกล้งตองอยู่แบบเนี้ย
ท้องแล้วไงทุกคนก็เคยท้องกันเหมือนกันทั้งนั้นตอนฉันท้องแก่ฉันยังทำนาดำนาอยู่เลยและดูตอนนี้สิฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลย ยายฟ้ามันก็แค่แตะนิดหน่อยเองทำเป็นล้มไปเองนี่น็อตถ้าแกพูดจาแบบเนี้ยคนอื่นเขามาได้ยินเข้าก็จะหาว่าแม่กับน้าแกแล้วแกมันนี่ตองแกก็อย่าเสแสร้งให้มากนักเลย
แม่ครับผมรู้จักนิสัยน้าดีตองเขาไม่มีทางแกล้งล้มหรอกที่ตองล้มเนี่ยมันเป็นเพราะน้าผลักใช่ไหมล่ะ
นี่น็อต แกมาตะคอกใส่แม่แบบนี้ทำไม
นั่นน่ะสิพี่นิดแกรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้มีแกมันทำฉันก่อนฉันก็เลยผลักมันคือด้วยแค่นั้นเอง
นี่นะ
เฮ้ย
ไอ้น็อตไอ้บ้าแกทำอะไรของแกนะฮะ ไอ้บ้าเอ้ยฉันอยากรู้จริงๆว่าเมียคนเนี้ยมันสะกดจิตแกยังไงฮะแกถึงได้มองข้ามหัวข้ามหางแม่กันนะแบบนี้ฮะ
ใช่ ฉันเลี้ยงแกมาจนโตแกไม่เคยเห็นหัวแม่หัวน้าของแกบ้างเลยเหรอและทีเนี้ยฉันจะอยู่ไปทำไม
แม่ครับ ผมยอมเป็นลูกอกตัญญู ที่ดูแลแม่ไม่ได้ปกป้องเมียไม่ได้แม้แต่ลูกในท้องที่กำลังจะเกิดมาเนี่ยผมยังดูแลและปกป้องไม่ได้เลยแล้วแบบเนี้ยผมยังเรียกตัวเองเป็นลูกผู้ชายได้ยังไงครับแม่ แม่ครับถ้าผมน่ะไม่สมควรเป็นลูกชายของแม่งั้นวันเนี้ยผมจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้วก็จะไม่กลับมาอีก ไปเถอะตอง
เดี๋ยว ถ้าแกออกจากบ้านไปวันนี้แกสองคนไม่ต้องกลับมากันอีกเลย
ดูลูกพี่สินั่นน่ะเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะ พี่น็อต เราจะไปแบบนี้กันจริงๆเหรอคะ แล้วถ้าเกิดว่าแม่เขายังโกรธอยู่เหรอคะ
ตอง พี่จะไม่ยอมให้ตองต้องมาเสียใจอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ ตองจำเอาไว้นะความรักอ่ะ มันไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำ ตองถ้าพี่ยังปกป้องตองไม่ได้เนี่ยพี่จะเรียกตัวเองเป็นลูกผู้ชายได้ยังไงแล้วพี่จะมีคุณสมบัติเป็นสามีของตองเหรอแล้วพี่จะคู่ควรกับการเป็นพ่อของลูกตองงั้นเหรอ ตอง ไม่ต้องทำแล้ว ท้องโตขนาดนี้แล้วจะมาเย็บผ้าทำไม มานี่มาเดี๋ยวพี่ทำเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น็อตตองก็แค่เย็บผ้าเอง งานไม่ได้หนักหนาอะไรสักหน่อยอะ ลำพังเงินพี่คนเดียวอะมันไม่พอหรอกนะคะ
ตอง พี่ขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้ตองต้องมาลำบากแบบนี้ มันเป็นเพราะพี่เองอะ ตองเลยต้องมาเหนื่อยแบบนี้ด้วย
พี่อย่าพูดแบบนั้นสิคะ ถ้าเกิดว่าเราสู้ไปด้วยกันน่ะ มันจะต้องดีแน่นอนค่ะ
แม่ครับแม่จะมาที่นี่ทำไม
ฉันจะมาเอาแกกลับบ้าน
แม่ครับ ผมเป็นสามีของตองและตองก็เป็นภรรยาของผมถ้าแม่จะเอาผมกลับบ้านเนี่ย แม่ต้องเอาตองกลับบ้านด้วย
ฉันก็จะเอาแกกลับบ้าน
แม่ครับ
แม่คะ ไม่ว่าตองจะไปไหนพี่น็อตก็ต้องไปด้วย พี่น็อตไปไหนตองก็จะไปด้วย แม่จะแยกเราสองคนออกจากกันไม่ได้หรอกค่ะ
ตอง แกอยู่กับลูกฉันได้แต่แกอย่าคิดนะว่าฉันจะยอมรับแกเป็นลูกสะใภ้ ตอนเนี้ยท้องแกก็ใหญ่โตใกล้คลอดแล้วนะแล้วแกจะมาอยู่บ้านแคบๆแบบเนี้ยแล้วถ้าแกคลอดลูกออกมาแกจะอยู่กันยังไง
พวกเราอยู่กันได้ค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ
น็อต แกดูสิ เมียแกท้องใหญ่โตขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแกรับผิดชอบไหวเหรอฮะ
ได้ครับแม่ ผมจะดูแลและปกป้องภรรยาของผมและก็ลูกของผมเอง
ดี แกพูดแบบนี้ได้ก็ดี ถ้าแกไม่กลับไปกับแม่ และบ้านหลังใหญ่โตของแม่ล่ะ รถทรัพย์สินของแม่ ใครจะมาดูแล เงียบ แกเงียบนักใช่ไหมได้ ฉันจะยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้กับหลานของฉันให้หมด ตองลูก ถ้าตองคลอดลูกแล้ว ตองให้หลานไปเอาทรัพย์สมบัติของแม่ด้วยนะลูก
อะไรนะคะ แม่พูดว่าอะไรนะคะ
ฉันจะพูดแค่คนเดียว น็อต ส่วนแกจะกลับบ้านหรือไม่กลับมันก็เป็นสิทธิ์ของแก ตองลูก ตองเอาหลานไปอยู่กับแม่ที่บ้านนะลูก ตอนเนี้ยแม่อยู่คนเดียวแม่ไม่ได้อยู่กับใครแล้ว ตอนนั้น แม่ก็คิดได้แล้วนะลูกว่ายายฟ้ามันผิดจริงๆแม่ก็เลยไล่ยายฟ้ามันออกไปแล้ว
แม่ครับนี่ ผมไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมครับแม่พูดจริงๆใช่ไหมครับ
เออ ฉันก็พูดอยู่นี่ไงแกจะมาหูฟงหูฝาดอะไรกัน
แม่นี่น่ารักที่สุดเลยนะครับ แม่อาจจะไม่เข้าใจเราในตอนนั้นแต่สุดท้ายเราก็ยังเป็นลูกคนเดิมของแม่อยู่ดี
นี่ คือไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนคือ
อ่ะ คุณป๊อปคะ กุญแจรถคุณค่ะ
สุดท้ายแล้วหมาข้างทางอ่ะมันก็คือหมาข้างทางวันยังค่ำใช่ไหมลูกนาคิน
ใช่ครับแม่ นี่ ต่อไปเนี่ย ฉันจะเข้ามาทำงานที่นี่แล้วก็มาบริหารที่นี่ แก มาคอยรับรถฉันไปด้วยเอาไปล้างไปทำความสะอาดให้ดีเผื่อจะได้มีค่าขนมไว้กินเป็นรายเดือน
นี่พี่นาคินแม่ทั้งสองคนพอได้แล้วก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้
โอ๊ยเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
นี่ ทำบ้าอะไรเนี่ย มาโยนขวดแบบนี้ได้ยังไงมันตกใส่รถฉันแล้วเนี่ย แล้วนี่ ถังขยะก็มีทำไมไม่เอาไปทิ้งฮะ โยนทิ้งเรี่ยราดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
คือผมขอโทษครับพอดี
โอ๊ย นาคินลูกจะไปขอโทษมันทำไม ดูจากหน้าตาและการแต่งตัว มันก็คงจะเป็นแค่เด็กซ่อมรถแค่นั้นเอง
<laughs> ก็ว่าอยู่นะแม่ ดูจากลักษณะแล้วอ่ะ แม่นี่ มองคนได้ทะลุปูโป่งดีจริงๆเลยนะครับ
ฮะ นี่ พวกคุณยังมีจิตสำนึกกันอยู่ไหมเนี่ย ฉันถามจริงๆเถอะนะ โยนทิ้งขยะเรี่ยราดแบบนี้ไม่พอให้เป็นภาระของสังคมไม่พอยังจะมาว่าฉันมาดูถูกฉันแบบนี้อีก แบบนี้เนี่ยต้องโดนสังคมประณามไหม
อะไรนะประนามอย่างนั้นเหรอ ประนามฉันหรือว่าประนามเธอฮะ น เพราะมีคนอย่างเธออยู่ในประเทศเนี่ยแหละประเทศนี้มันถึงไม่เจริญไงรู้บ้างไหมฮะ
ใช่ลูกต้องมีคนอย่างลูกสิประเทศถึงได้เจริญ
โอ้โห นี่คุณสองคนเอาอะไรมามั่นหน้าขนาดนี้เนี่ยฮะ ว่ามีคนอย่างพวกคุณและประเทศมันจะเจริญอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะว่ามีคนอย่างพวกคุณยืนอยู่บนประเทศนี้เนี่ยมันถึงได้ไม่เจริญสักทียังไงล่ะมันจะไปเจริญได้ยังไงจิตใจต่ำช้า ดูมีการศึกษานะ แต่ไม่มีสามัญสำนึก
แกนี่ไม่มีมารยาทเลยแกยังเป็นเด็กอยู่นะมาด่าฉันกับลูกอ่ะสองคนอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วพวกคุณเนี่ยมีมารยาทกับฉันอย่างนั้นเหรอคะ
นี่นางเด็กบ้า พูดจาอะไรระวังหน่อยที่บ้านเนี่ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงวะว่าให้รู้จักเคารพผู้ใหญ่ที่เขาอายุเยอะกว่าฮะ
สอน แต่พ่อแม่ของฉันเนี่ยสอนให้เคารพผู้ใหญ่ที่มีความน่าเคารพแต่ผู้ใหญ่ที่ทำตัวไม่เหมือนผู้ใหญ่เนี่ย ก็ไม่จำเป็น
แกด่าฉันอีกแล้วนะ แกเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่มีมารยาทเลยแกรู้ไหมว่าลูกชายฉันเป็นใครลูกชายฉันน่ะทำงานอยู่ตึกข้างๆเนี่ยถ้าเขารู้อะว่าแกมาด่าฉันแบบเนี้ยเขาคงไม่ยอมแน่
ใช่ น้องชายของฉันเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่ตึกนั้นแหละแล้วตัวฉันเองเนี่ยก็กำลังจะไปทำงานที่ตึกนั้นเหมือนกัน ฉันว่านะ คนอย่างแกเนี่ย คงจะนึกไม่ออกหรอกมั้ง ว่าชีวิตที่อยู่ข้างในตึกนั้นเนี่ยจะเป็นยังไง
ตึกนั้นอะนะ
ใช่ ฉันน่ะขี้เกียจจะมาเถียงกับคนอย่างแกแล้วเสียฤกษ์เสียยามเสียเวลาฉันหมด <laughs> ไปลูกนาคิน
โถ่ย เฮ้ย
เป็นไงบ้างเนี่ย ซ่อมได้ไหมคุณไมค์
เออ หมายว่าต้องส่งอู่พ่อมายแล้วล่ะค่ะมายคงไม่ไหวจริงๆ
งั้นก็ตามนั้นเลยแล้วกันครับ
ค่ะ
ส่วน สองคนเมื่อกี้ เขาเป็นพี่กับแม่ผมเองละ
อ้าวงั้นก็แสดงว่า
ใช่ครับ แต่ ผมมีเรื่องอยากให้คุณมายช่วยหน่อย
อะไรเหรอคะ
ห้องป๊อปเหรอเนี่ย ทำไมมันหรูหราใหญ่โตขนาดนี้อะลูก
นั่นน่ะสิแม่ สวยมากเลยนะเนี่ย
นี่ ผมว่าทั้งสองคนออกไปรอข้างหน้าห้องก่อนดีกว่าไหมครับ
นี่ทำไมไอ้ป๊อป ทำไมจะต้องให้พวกฉันสองคนรออยู่ข้างนอกด้วยวะในเมื่อห้องเนี้ยมันก็เป็นห้องทำงานของแก นี่ฉันว่าแกเลิกกลัวเลิกกังวลเถอะไอ้เรื่องที่คนอื่นเขาจะมองว่าแกไม่ดีที่เอาพี่ชายมาทำงานเนี่ย
ใช่ลูกมันเป็นเรื่องปกติ
เออ ว่าแต่ ดูๆแล้วแกน่าจะเป็นคนที่มีอำนาจเยอะในบริษัทนี้แน่ๆเลยแบบนี้เนี่ยก็ต้องให้ตำแหน่งดีๆสูงๆกับฉันได้แน่ๆเลยใช่ไหม
พี่นาคินฉันว่าถ้าพี่จะเข้ามาทำงานเนี่ยพี่ลองเริ่มทำอะไรที่พี่ถนัดก่อนดีกว่าไหม
อะไรป๊อป นี่มันพี่ของแกนะแกจะให้พี่แกไปทำงานกับคนชนชั้นล่างได้ยังไง
ใช่แม่ นี่ป๊อปแกจะดูถูกฉันเกินมาแล้วนะเว้ย นี่ระดับความสามารถอย่างฉันนะ ยังไงก็ต้องได้นั่งเก้าอี้หรูๆอยู่ชั้นสูงๆดูแพง หรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องดูให้มันอยู่ในระดับเดียวกับแกวะ
คือ ไม่
ถ้าอยากจะนั่งเก้าอี้หรูๆแพงๆเนี่ย ระวังจะตกลงมาหลังหักตายเอานะ
อะไร แกเป็นเด็กซ่อมรถนี่อ๋อ คงจะเอารถมาส่งให้ลูกชายฉันละสิ
นี่ป๊อป แกรีบๆเอาเงินให้มันแล้วก็ไล่ๆมันออกไปทีได้ไหมฮะ ฉันเห็นแล้วรำคาญลูกตาว่ะไม่อยากจะเห็นหน้า
นี่ คือไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนคือ
อ่ะ คุณป๊อปคะ กุญแจรถคุณค่ะ
สุดท้ายแล้วหมาข้างทางอ่ะมันก็คือหมาข้างทางวันยังค่ำใช่ไหมลูกนาคิน
ใช่ครับแม่ เออนี่ต่อไปเนี่ย ฉันจะเข้ามาทำงานที่นี่แล้วก็มาบริหารที่นี่ แก มาคอยรับรถฉันไปด้วยเอาไปล้างไปทำความสะอาดให้ดีเผื่อจะได้มีค่าขนมไปกินเป็นรายเดือน
นี่พี่นาคินแม่ทั้งสองคนพอได้แล้วก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้
อะไรแกไม่ต้องมาห้ามเลยนะแกมาเถียงแทนได้ยังไงคนชั้นต่ำอ่ะมันก็คือคนชั้นต่ำมันยังค่ำแกไปออกรับแทนมันทำไม
แม่คือ
เฮ้ยคุณป๊อปไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะค่ะ เอาเสื้อไปเก็บให้ฉันด้วย
ได้เลยครับ
นี่ แกไปนั่งโต๊ะลูกชายฉันได้ยังไงเนี่ย
นี่คุณป๊อป คุณบอกพวกเขาเหรอ ว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของคุณ
เปล่านะครับ ผมแค่ให้เขารออยู่ข้างหน้าแต่เขาไม่ฟังผมเลยอ่ะเขาคิดว่านี่เป็นห้องผมเขาก็เลยรีบดิ่งเข้ามาในนี้เลยผมต้องขอโทษแทนพี่แล้วก็แม่ผมด้วยนะครับคุณไม้
นี่ไอ้ป๊อป แกเล่นบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ แล้วแกจะไปขอโทษมันทำไมอ่ะ แล้วไอ้ที่เรียกมันคุณมายนี่หมายความว่าไงวะ
นี่ หน้าตาก็ไม่ได้ดูโง่ขนาดนั้นนะ แต่ทำไมถึงได้โง่แบบนี้เนี่ย ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้อีกเหรอ
นี่ทั้งสองคนพอเลยนะ ผมจะบอกความจริงให้รู้ คุณมายเขาเป็นประธานบริษัทของที่นี่ ส่วนผมก็เป็นแค่เลขาของเขา ทั้งสองคนช่วยมีมารยาทกับคุณมายเขาด้วย
จริงเหรอ แกไม่ได้โกหกแม่ใช่ไหม แม่ก็เห็นมันเป็นเด็กซ่อมรถนี่
ผมจะโกหกแม่ให้ได้อะไรอ่ะ และเด็กซ่อมรถอะไร คุณมายเขาเป็นประธานบริษัทของที่นี่จริงๆ และห้องเนี้ยก็เป็นห้องของคุณมายเขาจริงๆ ผมถึงบอกให้ทุกคนรออยู่ข้างนอกไง คุณมายครับ ยังไงผมก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ
แย่แล้วแม่ เราน่าจะซวยแล้วล่ะ เรียกแม่แหละไปเรียกมันเป็นเด็กซ่อมรถได้ไงวะ
แกก็ขอโทษเขาไปสิ แกอยากทำงานไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ไม่ต้องมาขอโทษอะไรฉันทั้งนั้น ฉันไม่รับ แล้วอีกอย่างเนี่ย ก็เชิญทั้งสองคนออกไปจากบริษัทของฉันได้แล้ว บริษัทของฉันไม่ต้อนรับพนักงานที่ไร้สามัญสำนึกไร้จิตสำนึกแบบนี้หรอกนะ คุณป๊อป แล้วถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาเนี่ย ช่วยบอกพวกเขาสองคนด้วยนะ ว่าอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก
ได้เลยครับคุณมาย นี่แม่พี่นายคิน ทั้งสองคนเลย รีบกลับบ้านเลย กลับตอนนี้เลย
เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ยป๊อป นี่แกก็รู้นี่หว่าว่าฉันตกงานมาเป็นปีๆแล้วอ่ะฉันไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่รับฉันอ่ะไม่รู้อ่ะยังไงแกก็ต้องช่วยฉันอ่ะ
นี่ แล้วพี่คิดว่าฉันไม่ได้ช่วยพี่หรือไง ฉันน่ะช่วยพี่แล้ว แต่พี่แล้วก็แม่เนี่ยพากันทำทุกอย่างเสียหมดเลยอ่ะ แล้วฉันจะช่วยอะไรพี่ได้อีกวะ
โถ ยายคุณไม้ ก็พวกฉันน่ะ ขอโทษคุณไปแล้วนี่ แต่ลูกชายฉันน่ะเก่งนะ คุณไม้อ่ะ รับลูกชายฉันเข้าทำงานสิ
ฟังจากที่พูดมากันเมื่อกี้แล้วเนี่ย บอกว่าตกงานกันมาเป็นปี ไปที่ไหนเขาก็ไม่รับ แบบนี้เรียกว่าคนเก่งอย่างนั้นเหรอ แล้วเอาจริงๆนะ ถ้าเป็นคนเก่งเนี่ย เขาไม่ชมตัวเองว่าเก่งหรอกนะคะป้า ถ้ายังอยากมีงานทำต่อแล้วก็ ฉันขอเตือนนะ เลิกทำตัวเป็นขยะสังคมแล้วก็ไร้สามัญสำนึกแบบนี้อีก
นี่พอเลยพอเลยมานี่ไป
แกนะ
มาพอได้แล้ว แม่มา ไปเลย ทั้งสองคนเลยไป ทำได้ดีมากเลยนะ แล้วก็ คืน
<laughs> ขอบคุณค่ะ เออ คุณป๊อปคะ ขอโทษนะคะที่เมื่อกี้นี้เล่นแรงไปหน่อยหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรหรอกดีแล้วล่ะ ฉันเองเนี่ยก็ อยากจะดัดนิสัยครอบครัวฉันเหมือนกันนะ แต่ เธอก็ดูเหมาะสมกับเก้าอี้นี้เหมือนกันนะ
<laughs> ไม่ดีกว่าค่ะเป็นเลยค่ะคุณป๊อปต่อไปดีกว่าค่ะ
อืมงั้นเอาเป็นว่าถ้าฉันเปิดโรงงานหรือธุรกิจตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวเธอค่อยมานั่งตำแหน่งนี้แล้วกัน
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณป๊อปมากเลยนะคะ <laughs> เชิญค่ะ
อ่ะไปทำงานได้เลย
ค่ะ
นี่หนึ่งไม ทำไมในหม้อไม่มีข้าวเลยแกไม่ได้หุงหรือไงเนี่ย
หุงค่ะแต่ไม้หุงแค่พอไม้กินคนเดียว ถ้าในเมื่อเราต่างคนต่างอยู่แล้วกับข้าวก็ทำกันเองหุงข้าวก็ต่างคนต่างหุงกันไปเลย หรือว่าถ้าเกิดแม่ไม่ทำเนี่ยแม่จะไปซื้อกินเหมือนแต่ก่อนที่แม่เคยทำก็ได้นะคะ
ป๊อป ป๊อปมันดูแอร์ให้แม่หน่อยลูกนี่มันเปิดไม่ติดเนี่ย
พอดีผมลืมบอกแม่ไปนะครับ ตอนนี้ค่าไฟในบ้านเนี่ย ผมกับมายจ่ายกันคนละครึ่ง แม่ไม่ได้ช่วยจ่ายเพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทุกอย่าง แม่ใช้ไม่ได้ครับ มาย เงินเนี้ยเอาไปใช้จ่ายในบ้านนะ
ขอบคุณค่ะพี่ป๊อป
เอามานี่ เอามาให้ฉันเนี่ย
นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
แล้วทำไมแกจะให้เงินมันทำไมเนี่ยฮะ ในเมื่อมันเองก็มีใช้อยู่แล้วแล้วที่สำคัญอ่ะงานการมันก็มั่นคงอยู่แล้วทำไมต้องให้มันไปใช้จ่ายด้วย
แม่ มายเขาแต่งงานมาเป็นคนในครอบครัวเราแล้วอะใช่อยู่ที่แต่ก่อนอะผมเป็นคนดูแลเงินส่วนนี้ แต่ผมคุยกับมายเขาแล้ว ว่าจะให้มายเนี่ยมาช่วยดูแลค่าใช้จ่ายในบ้าน เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอาเงินให้มายเขา และเงินก้อนเนี้ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะพอสำหรับค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยนะแม่
อะไร ค่าใช้จ่ายอะไร มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะมันต้องใช้เป็นหมื่นเลยเหรอ เธอเองก็เหมือนกันนะเงินตัวเองก็มีไม่ใช่เหรอแล้วยังจะมาใช้เงินลูกชายฉันอีกหน้าด้านจริงๆ
แม่คะ จริงๆแล้วเนี่ย มายไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่ก่อนหน้านี้มายมีคุยกับพี่ป๊อปเขาไปแล้วว่า มายเห็นทุกคนซื้อกับข้าวมากินกันตลอดมายก็เลยกะว่ามายจะเป็นคนทำกับข้าวให้กินเอง พี่ป๊อปเขาก็เลยบอกว่าจะให้มายจัดการค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านไปเลยรวมถึงค่าน้ำค่าไฟด้วย ก็แค่นั้นเองค่ะแม่
แล้วยังไงอะ แล้วฉันได้ใช้เงินกับเธอไหม และที่สำคัญเงินลูกชายฉันเนี่ยมันเยอะขนาดนี้ไม่พอใช้เลยไง
นี่แม่แน่ใจนะครับว่าแม่จะไม่ใช้เงินมายอ่ะ
ก็แน่นะสิป๊อปฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะฉันไม่ได้พิการนะฉันสามารถหาเงินหาทองของฉันใช้ได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขอเมียแก เอาหน้าต่อไปต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้เงินตัวเองนะ ป๊อปต่อไปน่ะแกห้ามให้เงินเมียแกใช้เข้าใจไหม
ป๊อป ทำไมแม่พี่เขาต้องทำขนาดนี้ด้วยล่ะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเขาจะไม่ชอบมายจริงๆอะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกมาย มายอย่าคิดมากไปเลยนะ <sighs> พี่ว่าปัญหามันไม่ใช่ตรงนั้นหรอก ปัญหาต่อจากนี้ไปเนี่ย คือการที่ต่างคนต่างใช้ชีวิตมากกว่า
อะไรอะมาย นี่แกทำกับข้าวอย่างเดียวเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะแม่ ก็มายกินคนเดียว กับข้าวแค่อย่างเดียวก็พอแล้วค่ะ
อะไรนะ กินคนเดียวงั้นเหรอแกบ้าหรือเปล่าฮะในบ้านนี่มีคนตั้งเยอะแยะน่ะ
ก็แม่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าต่อไปนี้ให้เราต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นมายก็ไม่จำเป็นจะต้องทำกับข้าวให้ใครกินนี่คะ
แกนี่มัน นี่หนึ่งไมายทำไมในหม้อไม่มีข้าวเลยแกไม่ได้หุงหรือไงเนี่ย
หุงค่ะ แต่มายหุงแค่พอมายกินคนเดียว มายลืมบอกแม่ไป ถ้าในเมื่อเราต่างคนต่างอยู่แล้ว กับข้าวก็ทำกันเอง หุงข้าวก็ต่างคนต่างหุงกันไปเลย หรือว่าถ้าเกิดแม่ไม่ทำเนี่ย แม่จะไปซื้อกินเหมือนแต่ก่อนที่แม่เคยทำก็ได้นะคะ
มันเป็นบ้าอะไรไม่ติดเนี่ยฮะ ร้อนจะตายอยู่แล้ว อะไรวะ ป๊อป ป๊อปมันดูแอร์ให้แม่หน่อยลูกนี่มันเปิดไม่ติดเนี่ย ป๊อป
ครับแม่
แอร์แม่ไม่ติดดูให้แม่หน่อยสิ
นี่อะไรอ่ะนี่แม่จะเปิดแอร์นอนเหรอครับ
เฮ้ย เอ้า ก็ใช่น่ะสิลูกปกติแม่ก็เปิดทุกคืนอยู่แล้วนะไม่เปิดได้ไงร้อนตายห่าเนี่ย
อ๋อ พอดีผมลืมบอกแม่ไปนะครับ ตอนนี้ค่าไฟในบ้านเนี่ย ผมกับมายจ่ายกันคนละครึ่ง แม่ไม่ได้ช่วยจ่ายเพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทุกอย่าง แม่ใช้ไม่ได้ครับ
อะไรนะ แล้วแบบนี้คืนนี้ฉันจะนอนยังไงฮะร้อนตายห่าแบบนี้โอ๊ย
เอาเป็น แม่เปิดหน้าต่างก็ได้นะครับ ผมว่าอากาศข้างนอกมันก็เย็นดีนะครับแม่
แล้วยังไงทีวีก็ดูไม่ได้ใช่ไหมแล้วแบบนี้จะนอนหลับได้ยังไงเล่า
เรื่องนั้นเนี่ยมายแนะนำได้นะคะแม่ ถ้าเกิดแม่นอนไม่หลับแม่ลองอ่านหนังสือไหมคะ นี่ค่ะมายให้ เล่มนี้ดีมากเลยนะคะ มีความรู้แล้วก็สนุกด้วยค่ะ
หนังสืออะไรนะ โอ๊ยไม่ดูหรอกเข้าไม่ถึง
เออแม่ อีกอย่างหนึ่งนะ น้ำประปาในบ้านหลังเนี้ยแม่ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมกับมายจ่ายคนละครึ่ง
ใช่ค่ะ เรื่องน้ำประปาเนี่ย มายจ่ายส่วนของมายไปแล้วครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งพี่ป๊อปเขาก็จ่ายไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำประปาเราใช้กันได้สองคน แม่ใช้ไม่ได้หรอกค่ะ
เอ้าทำไมพูดแบบเนี้ยแล้วฉันจะอาบน้ำยังไงแล้วน้ำกินอีกอ่ะฉันจะกินยังไง
แม่ก็ไปซื้อน้ำแพ็คเอาก็ได้นะครับ หรือไม่แม่ก็แค่หารกับพวกเราก็แค่นั้นเอง
อะไรมาหงมาหารอะไรอุ้ยไม่หารหรอก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแม่ก็คงต้องหาอาบน้ำที่อื่นแล้วล่ะครับ
นี่พวกแกสองคนน่ะเกินไปไหมจะรังแกฉันไปถึงไหน
อะไรอะแม่ พวกผมไปรังแกแม่ตอนไหน แม่เป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมาเองนะว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ ถ้าแม่ไม่ช่วยจ่ายตังค์หรือค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ย แม่ก็ไม่ต้องใช้ของอะไรในบ้านเลยครับ
ฉันเป็นแม่แกนะแล้วเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะหยวนให้แม่ไม่ได้หรือไง
แต่กฎนี้แม่เป็นคนตั้งขึ้นมาเองนะครับ แม่ก็แค่กลัวว่ามายเขาจะใช้เงินผมหรือใช้เงินแม่อะ แต่แม่ เราเป็นครอบครัวเดียวกันถ้าเราอยู่ด้วยกันแบบนี้เราจะมีความสุขได้ยังไงอะครับ อีกอย่างนะแม่ แล้วเราจะอยู่บ้านหลังเดียวกันไปทำไมอะถ้าต่างคนต่างอยู่ ถูกไหมคะแม่
แต่มายเนี่ยมันเป็นแค่สะใภ้นะลูกมันก็เปรียบเสมือนคนนอกอยู่แล้ว
แม่ มายเขาไม่ใช่คนนอก มายเขาเป็นภรรยาของผมเขาแต่งงานกับผมมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็คือคนในครอบครัวของเรา แม่ครับ แม่ลองคิดดูนะ ว่าถ้าแม่เป็นมาย แล้วแม่ไปแต่งงานอยู่บ้านสามีไปเจอแม่สามีกับสามีที่ใช้ชีวิตแยกกันแบบเนี้ย แม่จะมีความสุขไหมครับ และอีกอย่างนะแม่ แม่ก็เคยเป็นสะใภ้มาก่อนนี่ ย่าก็เคยทำแบบนี้กับแม่แหละครับ
แม่ขอโทษแล้วกัน แม่เข้าใจแล้ว อ่ะนี่มายเอาเงินคืนไปลูก เอาไปบริหารค่าใช้จ่ายแล้วกันต่อไปแม่ไม่ยุ่งแล้วเรื่องเงินอ่ะเอา
ไม่เป็นไรค่ะแม่ แม่เก็บไว้เถอะนะคะ เงินนี้เนี่ยถือซะว่า มายกับพี่ป๊อปให้แม่เก็บไว้ใช้ไว้ซื้อกิน ก็จริงอย่างที่แม่พูดแล้วค่ะ ว่ามายเองก็มีเงินเดือนของมาย มายก็ใช้เงินของมายได้ แต่ ที่มายกับพี่ป๊อปต้องทำแบบนี้เนี่ย มายก็แค่อยากให้แม่รู้สึกว่า มายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวแล้วนะคะ
แม่ขอโทษนะลูกแม่ผิดเองน่ะที่คิดน้อยไปหน่อยอ่ะเอาเป็นหน้าต่อไปน่ะแม่ไม่ทำแบบนี้แล้วนะลูกนะแม่ขอโทษนะ
พอแล้วค่ะแม่ ไม่ต้องขอโทษแล้วค่ะ
เอาเป็นว่า ถ้างั้นหลังจากนี้ไปเนี่ย พี่จะให้มายช่วยดูแลเงินเดือนของพี่ทั้งหมดเลย และนี่ก็ อันนี้บัตรเงินเดือนของพี่ ฝากมายด้วยนะ
ได้เลยค่ะ มายสัญญาว่ามายจะดูแลให้ดีที่สุดเลย